มึงแฉกูอะไรอีกมากู ไม่ขนาดนี้กูบันทึกวิดีโอไว้อยู่มึงจะแฉกูอะไรก็แฉมาเลย น้องน็อตนอน น้องน้องนัดเล่น น้องทอกนอนนอนกับแขก
ชื่ออะไรนะ
น้องทอก ถ้าเด็กกระแดดแล้วก็เป็นน้องทอก
แล้วชื่อเต็มอ่ะ
ฮะ
ชื่อเต็มอ่ะ
ชื่อชื่อจริงชื่อชอกนามสกุลนามนามสกุลกาลี
พูดเร็วๆว่า
จงภูมิใจเธอที่เกิดตัวขาวเอ้ยไม่เอาจงภูมิใจเธอที่เกิดฟัน ฟันเยอะ ไม่แพ้ชาติใดเธอมีฟัน น้ำนมทุกสิ่ง
อย่าไปว่าเขาเขาเป็นรั้วโรงเรียนให้เราป้องกันพวกเด็กโดด
นะน้องสโคบัสเนี่ยนะ
ไม่ยืนเหมือนวินดอยเหมือนกันนะเลื่อน ไม่เหมือนอ่ะนัดเนี่ยมันก็เลื่อนเหมือนวินดอย แต่มันเลื่อนเหมือนกันใช่ป่ะ มึงถ่ายแล้วมึงเห็นไหม
ไม่เห็น
บอกโอขอยืมไหม นะ มึงถ่ายอย่างเงี้ย
สุดท้ายน้องเอก็เปิดเผยหน้าให้ดู มัน
เหมือนหน้าพ่อมึง ถ่ายนั่นน่ะฮะ
<laughs>
ไม่เหมือน
เอ๊ะมันไม่ตั้งโหมดเป็นภาพนะเป็นสีสีเก่า
กูนี่วิดีโอ
บอกเหมือนพี่พันธุ์
หน้ากูเหมือนหน้าพ่อมากเหรอฮะเก็บไว้เร็วขนาดนั้นน่ะ
สีอย่างงี้
กูถามจริงเหรอ
ไหนลองยิ้มดิ ยิ้มปุ๊บเหมือนหน้า
อ่าด่าเต็มที่เลยลูก
เหรอ
ยิ้มดิ
ไม่สวัสดีลูกสวัสดีกูสิเหมือนพ่อมึงอะฮะ
<laughs>
สวัสดีกูสิ
อ่าด่าอะไรบ้าด่าไปเลย
ด่าที่เหรอ หลับนอนบ้างมึงอ่ะเวลาว่างๆ
แล้วน้องช็อกก็ฟุบลงไป ฝันถึงแขกตัวดำ
แหมอีเบิกบานนั่งถ่ายแม่งทั้งวันมึงอ่ะ
นิโกร
เธอเธอโทรศัพท์น่ะทำเป็นถ่ายเธอ
เถอพ่อมสิ
เธอโทรศัพท์ใหม่แหม ถ่าย เขารวยเราจน สเปคมึงมาแล้ว
ไม่เห็นอะ
หน้าจออ่ะบนหน้าจอสเปคมึงอ่ะ ดูสิเขามองมึงแล้วเกิดอารมณ์ไข่ตูหมดแล้วน่ะ ดูดิมันมองเต่าแล้วเกิดอารมณ์อ่ะ เรามันก็ตาเราแล้วอ่ะดิ
อ่ะด่าด่ามาเลยลูกเต็มที่ เราจะส่งไปที่ฟันของเอนะครับ
ผมอยากดูฟันคนที่ถ่ายด้วยครับ
อย่ามือมือวางมือวาง
ไอ้กระเป๋า อยากกลับบ้านไปแล้ว ตามไปข่มขืนแม่งอ่ะ โดนแม่งอ่ะ
แม่เลี้ยงเก่าใช่ไหม
เมื่ออะ
มันจะลงแม่เลี้ยงเก่า
คือเด็กสาวครับเด็กเสี่ยว ตูดเบิกบาน
เมื่อกี้เราคง
ปล่อยให้เลยนะ
โทรศัพท์
อะ
ปล่อยให้
ถ่ายใหญ่เลย
เมื่อกี้เราคงจะเห็นฟันของเอที่มียื่นออกมานะครับ
ดูแต่ของโทรศัพท์ใหม่ซื้อมาให้กี่วันเบอร์เครื่องเจ๊งหมดละ
เจเอบอกมึงก่อกงดีนะเดี๋ยวกูจัดนะ
เกมละ เด็กเกียนเบิกบาน เบิกบานอย่ายิ้มอย่ายิ้มโชว์ฟันเหลืองไงลูกโชว์ฟันเหลือง
เอชอบ
ฟันเหลือง ฟันเหลือง ต่อเต้นให้ดูหน่อยเร็ว อยู่ห้องน้ำเต้นบ่อยเนี่ยบ่อนเวอ่ะโชว์หน่อยเร็ว
ฮะ
เอาเอาตูดโชว์ด้วยเปิดตูดโชว์
อีสัตว์
ไฟตรงตูดไม่ใช่เหรอไม่ไฟหรือสีดวงวะโชว์หน่อยดิ โชว์ให้เพื่อนเห็นหน่อยเต๋าดูดิเพื่อนเต็มไปหมดเลยรอดอ อายเพื่อนลงโจ้งหมดเต๋าเนี่ยคนน้อยเอาเลย เอาเลยเต๋าเล่นบอลเทเลย เล่นดิ ไปอาย
ไร้สาระครับผมตัดไปที่อื่นดีกว่า
ตัดอะไรเต๋า ตัดอะไร รอเต่าครับ แหมถ้าไม่แอบมองนะน้องเต๋า แอบมองแอบมอง
มองพ่อผมสิ
โอ้วิดีโออย่างเล็กอ่ะ
ที่ไหน น้องเต๋าเล่นบอลที่เบดูหน่อย
ถ้าเกิดวิดีโอมันเล็กห้องซ้อมเหรอ
ต้องมาตีหนักนี้
ไร้สาระ
ถ่าย
กำลังมวย
น้องน้อย ฮัลโหลสวัสดีนะเช้า
อ๋อ ห้องซ้อมเหรอ
นอนเขียน